เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับวันนี้เรามาอยู่กันใน ROM 2.0 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงแนวทางการเก็บเลเวลนะครับผมว่าเรามีวิธีการเก็บเลเวลอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่เล่น ตัวละครที่เก็บเลเวลยากนะครับ วันนี้ผมมี trick มานำเสนอนะครับ นั่นคือการเก็บ สร้าง ID ไก่ขึ้นมานะครับ เก็บหลาย ๆ ตัวนะครับผมเพื่อที่จะเอามาช่วยในการ boost การเก็บเลเวลของเรานั่นเองนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ตัว b ิ g เตอร์เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ เก็บเลเวลถามว่าเก็บยากไหม อันนี้ เก็บไม่ยากแต่เก็บช้า ต้องเข้าใจต้องแยกก่อนว่าเก็บยากกับเก็บช้ามันอะไรยังไง เก็บไม่ยากก็คือการที่เราสามารถ one shot นะครับ one hit ได้นะครับ แต่เก็บช้าเพราะว่าด้วยความที่spell อย่าง Card Cannon ของเราเนี่ยมันมี delay นะครับ มันมี fix cast delay นะครับทำให้การ ที่เราจะ ตี นะครับทีทีนั้นคือเป็นไปได้ยากนะครับ หรือแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผม ต่างจากนี่เลย ต่างจาก Hunter ตรงที่แบบว่าเขาไม่ต้องไล่ skill เขาตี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 เห็นมาตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นป่ะคือ XP ก็เด้งขึ้นมานะครับ จึงทำให้การเก็บเลเวลของพวกเหล่า Hunter เนี่ยสามารถทำได้ลื่นไหลมากกว่า d ิ g เตอร์อย่างเรานั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็เลยมีวิธีมาแนะนำสำหรับ ทุกคนที่กำลัง จะ เก็บเลเวลให้กับตัวหลักของเรา นั่นก็คือการสร้างตัว ID ไก่ขึ้นมานะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าตอนนี้เรามี Hunter อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็น Hunter ไก่กาอาราเล่นะครับ แบบ Hunter ฟรีๆเลยนะครับ ไม่มี อะไร ใดๆ ทั้งนั้นเกี่ยวกับการเติมเงินนะครับ นี่คือฟรี100%นะครับ ก็อัปเกรดมานะครับ ก็นี่มาเลยมาโกลนะครับ มาพวกอะไรเงี้ยทำ quest ทำอะไรอย่างงี้เสร็จได้ปุ๊บได้อุปกรณ์มาก็เอาของมาใส่ stat โอ๊ยโทษครับ stat ก็ประมาณนี้นี่ stat ก็จะมีประมาณนี้นะครับอัพประมาณนี้หรือว่าให้เขาอัพมาก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ จริงๆอ่ะ ไกด์ Hunter ADL แบบ คือ น่าจะมีหลายช่องสอนทั่วไปอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ลงลึกอะไรมากนะครับ นี่ก็มี Water Eye มี OI นะครับผมมี Elemental Arrow นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก Beat Mastery นะครับอะไรพวกเนี้ยคือก็ ประมาณนี้นะครับ Two Side นะครับWind Walk นะครับTrump Tamer ก็ น่าจะต้องได้ใช้นะครับ เอาไว้ตีพวกสัตว์นะครับ ก็จะเป็นพวก Warg Rider มี Exit Break นะครับ ขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็มี Fear Beast นะครับ อะไรพวกเนี้ยก็คือ อัพไปเลยนะครับ แล้วก็มี Meteor Fission นะครับ ก็อันนี้บังคับอัพเต็มอยู่แล้วนะครับ ไม่เต็มไม่ได้นะครับ อาจจะแบบหลังๆมาอาจจะแบบเอ้ยขึ้นมาเป็น Rider Shot ก็ได้ แต่จริงๆอ่ะผมว่า Rider Shot อ่ะมันไม่จำเป็นเลยนะ เพราะว่าถ้าเราไปที่ต้นไม้เราปลด quest ต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้เสร็จแล้วปุ๊บใช่ปะเราก็ไปอัพ talent ที่มันเป็น เพิ่มพลังการโจมตีของเรานะครับ4ขั้นนะครับอัพขึ้นมานะครับ แล้วก็อัพเป็นรองเท้าครับ คือส่วนนี้คือเราจะไม่ยุ่งกับพวก EXP นะครับตระกูล EXP นะครับ เราจะไม่ยุ่งเลยครับ ย้ำนะครับว่าเราจะไม่ยุ่งเพราะว่า EXP เนี่ยคือเราไม่ได้แบบว่าเอามากะว่าจะเล่นอะไรอย่างนี้จริงจังอยู่แล้ว เพราะว่าเอามาช่วยตัวหลักเราเลเวลนั่นเองนะครับ ทีนี้ ถามว่าตัวนี้ใช้เวลาปั้นกี่วัน คือผมแนะนำนะว่าเล่นสักวัน 2 วันนะครับเล่นสัก 2 วันนะครับ สร้าง hunter ขึ้นมา หรือไม่ 3 วันก็ได้ผมคิดว่า3 วันกำลังดีนะครับ ปั้นมาปุ๊บใช่ไหม วันแรกเรายังเปลี่ยนเป็น Stellar Hunter ไม่ได้ใช่ไหมStellar Shooter หรืออะไรสักอย่างอ่ะใช่ไหม เรายังเปลี่ยนไม่ได้Stellar ละคือเรายังเปลี่ยนเป็นคลาส4ไม่ได้วันแรกใช่ไหมสิ่งที่คุณจะต้องทำวันแรกครับ คือคุณปลด quest ต้นไม้ครับทำ นะครับทำ quest ต้นไม้นะครับ จนกว่าเราจะ ไปที่ต้นไม้ได้นะครับปลด quest ต้นไม้นะครับ รั่วหยางปุ๊บเดินไปที่ต้นไม้ปุ๊บนะครับปลด damage 4ขั้น แล้วก็อาจจะเป็นรองเท้า อาจจะเป็น buff รองเท้านะครับ ก็เก็บนาฬิกาทรายจากตรงนั้นนะครับวันแรกนะครับ ได้มา500ใช่ไหม วันที่ 2 ก็ได้500วันที่ 3 ได้500ก็เป็น1,500นะครับ จากนั้นครับเอาแต้มที่เหลือนะครับของเราที่ได้เนี่ย วิธีทำนะครับก็คือเราไปที่หอคอยแห่งการทดสอบนะครับ อยู่ที่ Academy นั่นเองนะครับไต่ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้นาฬิกาทรายนะครับ หลังจากที่ได้นาฬิกาทรายเสร็จแล้วนะครับ คุณก็เอาไปอัพนะครับ skill นะครับ ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คุณสามารถใช้ Happy Clover นะครับ ในการซื้อกำไลนะครับ Energy Ring ก็ได้นะครับ ส่วน quest นี้จะเป็น quest ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ครับ ก็คือเห็นป้ะเนี่ยคือผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ยฟื้นฟูต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือ ไปครับไปซื้อเอ้ยไปตรงที่เซาพายอนนะครับ ไปคุยกับ เป็นนางฟ้านะครับ เพื่อที่จะได้รับ Happy Clover มา แล้วก็เอา Happy Clover แลกนะครับ ตัว นาฬิกาทรายเมื่อกี้นะครับ ก็จริงๆ หลักๆอ่ะมันก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่า ถ้า อยาก เลเวลเร็วๆ ก็จริงๆอ่ะผมว่า เซตที่ดีที่สุด <laughs> ถ้าเป็นผมนะผมคงสร้าง Hunter มาสัก 2 ตัว 3 ตัวก็ได้ แต่คือมันมีตัวนี้พ่วงด้วยของผมมันมี Blacksmith พ่วงมาด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้การเก็บเลเวลของผมเนี่ยมันอาจจะช้านะครับ แล้วก็ไหนก็จะมีนี่ด้วยน้องแมวนะครับ แต่คือ ประเด็นคือผมอยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนดูว่า เอ้ย จริง ๆ แล้วอ่ะการเก็บเลเวลตัวหลักของเราอ่ะมันมีหลายวิธี มันไม่ใช่แบบว่ามีวิธีแค่โซโล่อย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆอ่ะ ผมอยากจะมาแชร์อีกเรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือ gap นะครับ gap หรือว่าระยะห่างในการได้ ค่าประสบการณ์นะครับว่า ค่าประสบการณ์นะครับ จะต้องบวกลบเท่าไหร่ถึงจะดีนะครับ วันนี้ผมมีตัวช่วยนะครับ เอามาให้ทุกคนดูนะครับ ผมไปทำ research มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ เราจะมีตารางตัวนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ตัวละครของเราเนี่ยจะได้ค่าประสบการณ์นะครับ มากน้อยขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะเป็น level gap ใช่ไหม นั่นก็คือระยะห่างของเลเวลของเรานะครับ ถ้าสมมุติว่าเลเวลเรานะครับ มี ตรงนี้เราต้องมาดูตรงนี้กัน มันบอกว่า ถ้าสมมุติว่า monster มีเลเวลที่สูงกว่าเรานะครับ ถ้า monster level สูงกว่าเรา 10เลเวลหรือว่าเท่ากันนะครับ เราจะได้ประสบการณ์ 100% แล้วก็ drop rate ด้วยนะ 100% นี่เป็นไง ทีนี้ถ้าสมมติว่าสูงกว่า 11 เลเวล เช่นเราเลเวล 120 แต่ monster ที่อยู่ใน map มันเลเวล 131 อย่างนี้เราก็จะได้ประสบการณ์ นะครับที่ 80% นี่แล้วทีนี้ อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าตัวละครเราเลเวลสูงกว่าล่ะ ตัวละครเราเลเวลสูงกว่า 1 ถึง 10 นะครับ เราก็จะได้100%นะครับ อย่างที่เห็นครับว่าตอนนี้เรามาฟาร์มที่ map Base of Wind โอเค ตัวนี้คือเราให้ดูว่าเจ้า monster ตัวเนี้ยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ จะเป็น Maple Wormtail นะครับเลเวล 120 เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะตีนะครับWireless Rat หรือว่าเป็น Kobold อะไรเงี้ย คือยังไงเราก็ได้ XP 100%ครับ เพราะว่าเลเวลเรา ห่างจากตัวมอนไม่เกิน 10 เลเวลนั่นเองนะครับ นี่คือสาเหตุในการ ที่ เรา ไม่ได้ไป แปลงร่าง <laughs> นะครับ เราไม่ได้ไปแปลงร่างเก็บเลเวลเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ เพราะว่า นี่คือสูตร ในการฟาร์มที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ของเกมเลยนะ ไม่ว่าจะ เก็บที่ไหนก็ตามนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเลเวลต้องไม่เกิน 10 นะครับ ถ้าเกิน 10 ก็มันก็จะหายลงไปนะครับ ทีนี้ ถามว่านี่ patch เก่าหรือเปล่า อันนี้คือเป็น คนเขียนเนี่ยเขาลงไว้ตอนปี 2019 นะครับอาจจะเก่าหน่อยนะครับ ทีนี้ ถามว่า ถ้าเป็น patch นี้ผมอ้างอิงจาก patch 7.0 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่า เราเลเวล มากกว่า หรือว่า น้อยกว่า 10 นะครับ ก็ยังได้ EXP rate กับ drop rate นะครับ อย่างละ 100% เหมือนเดิมนะครับ แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่านี่มันจะมีอะไรที่ยิบย่อยต่างไปจากของเมื่อกี้จริงไหม ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่า drop rate กับ EXP rate เนี่ยต่างกันอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือจริงๆอ่ะ <coughs> หลักๆนะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจำไว้ขึ้นใจว่าการเก็บเลเวลเนี่ย อย่าให้มอนมันเกิน 10 เลเวล หรือว่าเลเวลมันน้อยกว่าเรา 10 เลเวลก็พอนะครับ นั่นหมายความว่า ผมจะเลิกตี เจ้า Maple Wormtail เนี่ย ผมจะเลิกตีได้ก็ต่อเมื่อผมเลเวล130 นะครับเอ้ย131 130ยังตีได้ ถ้า 130 ไป 131ตีได้นะครับ นี่ก็ยังตีต่อครับ ยังอยู่กับเจ้านี้อีกนานแสนนานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีสาระนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรนะครับ เกี่ยวกับการเก็บเลเวลก็สามารถ ทิ้งลิงก์ไม่ใช่ที่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ